อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบงานไม้ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพอิสระในการทำงาน หรือว่าอยากเปลี่ยนอาชีพที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูการพ่นสีเหล็กกาวาไนซ์นะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะของเด็กนักเรียนนะครับ ก็เป็นลูกค้าจากจังหวัดกระบี่นะครับ สั่งเป็นรอบที่2นะครับ เพิ่มเติมอีก 2 ห้องก็จำนวน 100 ตัว สีที่จะมาสอนในการพ่นนะครับ ก็จะเป็นสีล็อบเตอร์ขาวด้านนะครับ เบอร์ MC 900นะครับ ที่ผมต้องเลือกสีล็อบเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องรองพื้นกับเหล็กกาวาไนซ์นะครับ ก็ติดหนึบแน่น แล้วก็ทนทานกว่าสีอื่นๆ ที่ผมเคยใช้มานะครับ เมื่อได้สีมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเขย่าก่อนเปิดนะครับ มาเปิดมาก็จะเห็นสีขาว ที่ต้องเขย่าก็เพราะว่าให้สีมันเข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้งาน หลังจากนั้นเรามาแบ่งครึ่งนะครับ เพื่อจะทำการผสมกับทินเนอร์นะครับ ก็ตวงด้วยสายตาเอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีวิชาการอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ทฤษฎีนี้ครั้งเดียวทำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเทลงไปแล้วนะครับ ครึ่งกระป๋องของกระป๋องใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดทินเนอร์1ขวด ทินเนอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นทินเนอร์ตราหัวสิงห์นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ จากนั้นก็เทลงไป1ขวดนะครับ กับสีครึ่งกระป๋อง กระป๋องสีที่ใช้นะครับ เป็นขนาด 3.4 ลิตร จากนั้นเราก็ทำการกวนนะครับ คนให้เข้ากัน จะใช้ไม้หรือว่า สว่านก็ตามที่เราสะดวกนะครับ คนไป สักประมาณ 2 นาทีนะครับ เพื่อให้ทินเนอร์กับสีเข้ากันนะครับ ที่ต้องคนนะครับ เพื่อว่าไม่ให้สีมันหนืด เวลาหนืดนะครับ มันก็จะพ่นยากไปติดที่รูกาพ่นนะครับ หรือว่าใส่ทินเนอร์เยอะเกินไปนะครับทำให้สีมันจางนะครับ ดูการย้อยของสีนะครับ ประมาณนี้ก็ต้องเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มทินเนอร์นะครับ ก็ประมาณ1 ใน 3 ของขวดใหม่นะครับ เทลงไป จากนั้นก็คนอีกรอบนะครับ เพื่อทินเนอร์ที่เทไปใหม่จะได้เข้ากับตัวสีนะครับ สักประมาณ 1 นาที คนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูการย้อยนะครับ ถ้าย้อยแบบนี้กำลังดีเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่หนืดเกินและก็ไม่เหลวเกินนะครับ ส่วนกาที่ใช้ก็จะเป็นการาคาถูกนะครับ ก็ประมาณ 160 บาทนะครับ กาอันหนึ่งก็ใช้งานได้ประมาณ 1 ปีหรือ 2 ปีประมาณนี้นะครับ อยู่ที่การดูแลแล้วก็ การล้างเวลาใช้งานเสร็จนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไกปืนลมนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหัวลมนะครับ ตัวที่ปล่อยสีออกมานะครับ จะมีสามารถพ่นสีได้ในแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวควบคุมระดับลมนะครับ จะให้ลมออกเยอะออกน้อยก็ควบคุมอยู่ที่เกลียวตัวนี้นะครับ ส่วนเกลียวใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมปริมาณการจ่ายสีนะครับตัวนี้มันจะไปสอดคล้องกับไกปืนฉีดนะครับ เวลาตั้งค่านะครับ มันจะตั้งให้2ระยะก็คือระยะฟรีแล้วก็ระยะสีออกนะครับ ทีนี้เราจะมาเทสตัวกาดูนะครับลองใส่ทินเนอร์ลงไปดูก่อนนะครับ เผื่อว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในรูอุดสีไม่ให้ออกมานะครับ เราก็เลยต้องใช้ทินเนอร์ เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วยสายลมนะครับ แล้วก็ลอง test แล้วก็ค่อยๆปรับนะครับ แรงดันลม เอาแรงดันลมก่อนนะครับ แล้วก็พอแรงดันลมเสร็จก็ตัวควบคุมการจ่ายสีนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ไม้อัดมา test ดูก่อนนะครับก็ค่อยปรับตัวควบคุมตัวสีนะครับ หมุนเรื่อยๆ แล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทินเนอร์ออกมาทีนี้เราก็ เอาสีจริงนะครับ ใส่เข้าไป สีที่เราคนไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ไป แล้วก็ปิดฝา ทีนี้ เราก็มาเริ่มทำการฉีด สีออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่หัวลมนะครับ หัวลมตัวสุดท้ายของกาพ่นสีนะครับ ถ้ามันอยู่ในแนวตั้งนะครับ สีมันจะออกในแนวนอน ถ้ามันอยู่ในแนวนอนสีก็จะออกมาแนวตั้งนะครับ มันจะอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ในแนวตั้งนะครับ สีก็จะออกมาในแนวนอน ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าหัวลมตัวสุดท้ายของกาพ่นสีจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ หัวลมนะครับ จะอยู่ในแนวตั้ง แล้วก็ เราก็สามารถปรับให้อยู่ในแนวนอนนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นรูเล็กๆประมาณ 7-8 รูนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เมื่อเตรียมสีแล้วก็กาพ่นเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ ก่อนจะทำการพ่นนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะเด็กนักเรียนโดยใช้เหล็กกาวาไนมาพ่นกับสี Lobster 4 in 1 นะครับ โดยไม่ต้องรองพื้นนะครับ เราจะใช้สีของตัวมันเองนะครับ เป็นรองพื้นไปในตัวนะครับ เราก็ค่อยทาซ้ำพ่นซ้ำนะครับ การใช้ครั้งแรกนะครับ เราจะพ่นเลยจากชิ้นงานไปก่อนนะครับ แล้วก็พ่นลงมาข้างล่างขึ้นข้างบนตามชิ้นงาน ตอนนี้ก็จะเป็นการพ่นสีรอบแรกนะครับ เราจะพ่นให้ทั่วไปก่อน พอถึงขั้นที่2เราก็จะหงายจากที่คว่ำอยู่นะครับ เราก็จะหงายมาทาส่วนที่ยังไม่ได้ทานะครับ แล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนการเก็บรายละเอียด นะครับ ซึ่งตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนการทารอบแรกในลักษณะของคว่ำโต๊ะอยู่นะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลา มากที่สุดนะครับ เพราะว่ากว่าจะพ่นให้ทั่วนี่มันก็มีหลายชิ้นนะครับ หลายด้านทั้งด้านในด้านนอก การพ่นสีในลักษณะของผมนะครับ จะพ่นในที่โล่งนะครับ ไม่ได้เป็นห้องสำหรับพ่นสีโดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นสีที่มันพ่นออกไปนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะติดอยู่ที่โครงเหล็ก อีกส่วนหนึ่งก็จะลอยไปตามอากาศนะครับ ฉะนั้นการพ่นสีโดยใช้กานะครับ จะติดโครงเหล็กแค่ 30 หรือ 40% เท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะลอยหายไป การพ่นสีและก็การทาสีนะครับ ที่ประหยัดที่สุดก็คือการชุบนะครับ แต่ของผมนี่ไม่มีสถานที่ในการชุบสีนะครับ การชุบมันจะประหยัดกว่านะครับ ส่วนการทาด้วยแปรงหรือพู่กันนะครับ ในส่วนนี้ตัดออกไปได้เลยครับ เพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลานะครับ เวลาทามันจะเป็นคลื่นตามแปรงนะครับ ต้องมานั่งเก็บให้มันเนียบให้มันละเอียดมันทำไม่ได้นะครับ ก็ที่สะดวกที่สุดของผมก็จะเป็นการพ่นด้วยกานะครับ ในจำนวนปริมาณเยอะๆแบบนี้นะครับ การพ่นด้วยกานะครับ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ มือใหม่นี่ดูคลิปนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์พร้อม ก็มีชิ้นงาน มีสี มีกาลม แล้วก็มีถังลมนะครับ เท่านี้นะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนเทคนิคการพ่นสีนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็แค่พ่นให้สีมันเท่ากันนะครับ ให้เสมอกัน โดยเฉพาะเหลี่ยมของเหล็กนะครับ อันนี้เราต้องพ่นเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเหลี่ยมเหล็กเป็นจุดหักเหของแสงนะครับ ถ้าสีไม่ถึงมันก็จะเห็นตัวโครงสร้างของเหล็ก ซึ่งเป็นเหล็กกาวาไนซ์นะครับ มันจะเป็นแสงประกายระยิบระยับอยู่นะครับ เวลาพ่นไปพ่นมานะครับ ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เราไปสะดุดกับอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำให้สีมันย้อยนะครับ เวลาสีย้อยนะครับ ง่ายๆเลย เอานิ้วปาดนะครับ นิ้วที่ใส่ถุงมือนะครับ ปาดให้เรียบ แล้วก็ปล่อยไว้สัก1 นาทีนะครับ แล้วก็เราไปพ่นส่วนอื่นก่อน จากนั้นเราก็มาพ่นกลับให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ถ้าจะให้เนียบกว่านี้นะครับ ขูดออกแล้วก็มาพ่นใหม่ ในบรรดาสีที่พ่นมานะครับ ก็จะเป็นสีขาวนี่แหละครับ ที่ยากกว่าเพื่อน เพราะว่ามันสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายว่าตรงไหนมันบางตรงไหนมันหนา ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ สีขาวนี่ ฉะนั้น ต้องพ่นหลายรอบนะครับ ต้องเติมไปเรื่อยๆจนกว่าสีมันจะเท่ากันนะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้พ่นนะครับ ให้เป็นเวลากลางวันนะครับ จะได้เห็นด้วยสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราพ่นไปด้วยเราสังเกตไปด้วย จากนั้นเราก็ตามเก็บ รายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ สีรองพื้น เมื่อเราทำการพ่นสีรองพื้นรอบแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะสู่ขั้นตอนที่2 การพ่นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องไม้ขีดนี่ พยายามสังเกตที่มุม ของเหล็กนะครับหรือเหลี่ยมของเหล็กนั่นเองนะครับก็พ่นไปเรื่อยๆนะครับ100ตัวก็100ตัวก็พยายามพ่นช้าๆถ้ารีบนะครับการย้อยเกิดขึ้นนะครับบางทีเราก็ต้องแข่งขันกับเวลาด้วยนะครับ เมื่อพ่นรอบแรกเสร็จเราก็มาหงายนะครับเพื่อจะทำการพ่นรอบที่2ให้เป็นสัดส่วนไปนะครับเราก็จะมาพ่นส่วนที่คว่ำอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้มันก็จะหงายขึ้นข้างบน แล้วก็สังเกตดูนะครับส่วนไหนที่ยังไม่ได้พ่นมันก็จะเห็นเป็นตัวสีเหล็กกาวไนท์อยู่นะครับดังนั้นเราก็ทำการพ่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็ขั้นตอนการพ่นสีนะครับให้เป็นอย่างนี้นะครับก็คือ รอบที่1รอบที่2เอามาหงายแล้วก็รอบที่3นี่เราจะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ในส่วนของผมที่ได้หายไปนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายแล้วก็มานั่งทำโต๊ะนี่ประมาณ100ตัวนะครับ กว่าจะเสร็จมันก็ใช้เวลาประมาณ1เดือน เลยไม่สะดวกในการทำคลิปให้กับผู้ที่สนใจได้ดูนะครับงานเยอะด้วยแล้วก็ไม่สบายด้วยก็เอาเท่าที่มีความสามารถนะครับแต่การทำงานก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆนะครับการส่งมอบชิ้นงานให้ลูกค้าก็จะช้าไปนิดนึงนะครับส่วนการทำงานเนี่ยนะครับเป็นการทำงานจริงๆถ้าใครได้ดูนะครับจากประสบการณ์ของผมนี่ก็การพ่นสีจะไม่ได้ยากอะไรมากนักนะครับก็ถ้าตามขั้นตอนที่ผมเอามาทำให้ดูนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ว่ากันไปนะครับถึงบางคนจะไม่ได้ทำอาชีพนี้นะครับก็ดูเพื่อเพิ่มประสบการณ์นะครับหากอยากเปลี่ยนอาชีพมาเป็นช่างเหล็กนะครับช่างเหล็กนะครับเป็นช่างที่ใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดที่ผมเคยผ่านมานะครับแต่พอมารวมกับงานไม้ของผมนะครับก็เครื่องมือก็น่าจะเยอะใช้ได้นะครับเมื่อขั้นตอนที่2เสร็จนะครับเรามาดูขั้นตอนที่3ในการเก็บรายละเอียด ทีนี้เราจะเห็นมุมเหล็กเหลี่ยมของเหล็กนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าสียังไม่ถึง สีมันบางบ้างหนาบ้างนะครับบางจุด ก็ที่สำคัญคือเหลี่ยมนอกนะครับเหลี่ยมนอก เหลี่ยมของเหล็ก เมื่อจับจุดได้นะครับเราก็ทำการพ่นไปรอบที่3นะครับเพื่อให้สีมันหนาขึ้น ตามเหลี่ยมของเหล็กจุดนี้สำคัญนะครับ สรุปใจความสำคัญของการพ่นสีนะครับเหลี่ยมของเหล็ก มุมของเหล็กนะครับสีต้องถึงนะครับแล้วส่วนอื่นก็จะง่าย โดยเฉพาะถ้าคุณไปเจอลูกค้าที่มีความละเอียดนะครับ มุมเหล็กนี่จะสะท้อนแสงออกมาในระยะไกลนะครับถ้าสีไม่ถึงมันก็จะทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าสียังไม่ผ่านฉะนั้นมุมเหล็กให้เก็บเป็นรายละเอียดอันดับต้นๆเลยนะครับจากนั้นเราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดกึ่งกลางของตัวเหล็กนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาพ่นสีขาวพยายามอย่าพ่นในลักษณะของย้อนแสงนะครับเหมือนกับว่าเรายืนหันหลังให้แสงนะครับแล้วก็ให้แสงไปกระทบกับชิ้นงาน เราจะได้สังเกตชิ้นงานได้ง่ายนะครับสังเกตสีได้ง่าย แล้วก็ความผิดพลาดในการพ่นสีนะครับจะเกิดได้น้อยที่สุดถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับเราก็แค่หมุนชิ้นงานให้กระทบกับแสงนะครับเราก็จะได้เห็นได้ชัดและสามารถพ่นสีลงไปทับ ในส่วนที่ยังขาดความสมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ ในการพ่นสีด้วยมือของเราเองนะครับจุดนี้จุดนั้นที่ยังผิดพลาดนะครับก็สายตาเป็นส่วนสำคัญนะครับเมื่อพ่นเสร็จนะครับเราก็ตรวจดู ว่าจุดไหนยังไม่ได้จุดไหนที่ได้แล้วนะครับ ก็ ดูความเสมอของสี เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ยก แล้วก็เอาตัวใหม่ขึ้นมาแทน จากนั้นเราก็พ่นเหมือนเดิมนะครับโต๊ะขนาดนี้ไซส์นี้นะครับจำนวน100ตัวผมจะใช้สีล็อบสเตอร์ขนาด 3.4 ลิตร จำนวน2กระป๋องครึ่งนะครับแล้วก็ทินเนอร์แบบขวดอีก6ขวดนะครับแล้วก็เพิ่มมาอีก1ขวดไว้สำหรับล้าง กาพ่นนะครับ ใช้เวลาในการพ่นสีนะครับเฉพาะพ่นสีอย่างเดียว4วันนะครับส่วน การส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับลูกค้าจะมารับเองชุดแรกก็จะ25ตัวแล้วก็ชุดที่2อีก25ตัวชุดสุดท้ายก็50ตัวนะครับส่วนไม้ท็อปสำหรับปูโต๊ะนะครับก็100แผ่น ยางรอง ขาโต๊ะ400ตัว นะครับ ตัวนึงก็จะใช้4อัน ส่วนราคาของโต๊ะนะครับตัวนี้จะตกอยู่ที่ตัวละ640 บาทนะครับจำนวน100ตัวก็คูณดูว่าจะขาดทุนหรือกำไรนะครับเพราะว่า ระยะเวลาในการทำนะครับประมาณ1เดือน ก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้จะบอกว่ารวยนะครับแค่พอมีพอกินนะครับ นี่เรามาสังเกตดูสีนะครับเวลาสีที่มันไม่เต็มเราก็พ่นเติมลงไปนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คือเวลาพ่นกลางวัน นี่คือโต๊ะที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ที่ต้องทยอยให้ลูกค้ามารับนะครับเพราะว่าสถานที่มันไม่พอนะครับที่มันแคบ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมให้ลูกค้ามารับนะครับ นี่เดินทางมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนไม้นี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจำนวน 100 แผ่นพร้อมลูกยางอีก 400 ตัว ก็ลูกค้าจะเอาไปประกอบที่ปลายทางนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการขนส่งนะครับ แต่ละรอบก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบ คลิปการพ่นสีไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามตอนต่อไป ก็ขอขอบคุณที่รับชมขอขอบคุณครับ